และลำห้วยนี้มีชื่อว่าคลองสาม Let's go ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัด สว่างแล้ว สวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เราได้ยินเสียงเปิดเพลงตลอดทั้งคืนเลยนะเราว่า เดี๋ยว ไปอาบน้ำกันดีกว่า อาหารเช้าจะกินอะไรเนาะ ดอกเนี่ยผมเอาไปปลูกที่ กรุงเทพเลยนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้แป๊กแป๊กแป๊ก แต่กลางคืนก็ไม่ได้เงียบเหงามากมายนะเพราะว่าด้านหลังเป็นป่า ชายพเนจรอย่างเรา ไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง บ้านได้เกือบ2 อาทิตย์ แล้วก็หาที่เที่ยวในอุทัยธานีสักนิดนึง แล้วค่อยเดินทางต่อนะ พระอาทิตย์น่าจะขึ้นในบริเวณนั้นนะ แต่ในส่วนของเราเราเหมือนเราอยู่ตรงกลางเป็น ถนนที่ตัดผ่าน ในระหว่างหุบเขา ก็เลยอาจจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นช้าหน่อย ตอนนี้น่าจะ 6:30 นในบริเวณด้านบนนะครับ ก็ที่นี่มีดอกบัวตองเลยนะ ตอนแรกผมเห็นเนี่ย นี่เป็นลานกลางเต็นท์ด้านบนเนี่ย ก็คือ รู้สึกว่า มันจะอยู่สูงไปหน่อย ผมเลยไม่เลือกข้างบนนะ แล้วก็เหมือนเขากำลังปรับปรุง ไม้ใหม่ ลานนู้นน่าจะไม่มีอะไรเลย ดูนะ เพราะมีต้นไม้ขึ้นเต็มเลย แล้วก็มีชิงช้าให้เล่นอยู่ สุดทางนู้นน่าจะเป็นดอกบัวตองนะ สีเหลืองๆตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะ ดอกบัวตอง อันนี้น่าจะเป็น เมล็ดที่แห้งแล้วนะเอาไปปลูกก็ได้อย่างเงี้ย นี่ ยังมีดอกอยู่เต็มไปหมดเลย บัวตองนะจ้า อุทัยธานีก็มีจ้ะ ก็เป็นพันธุ์หนึ่งของ ต้นทานตะวัน ทานตะวันเม็กซิโก ประมาณนี้ผมเคยดู ศึกษาอยู่นะ เอาสักอันไหมล่ะ เผื่อจะไปปลูก น้ำค้างเยอะ หมอกลงบางๆ ส่วนมากนะ เหมือนคนพื้นที่เขาจะไม่บิดมอไซค์ตรงนี้นะ ผมไม่เข้าใจ คือเขาจะปล่อยไหลอะ ไม่มีเสียงบิดมอไซค์เลยนะ ถ้าผ่านตรงนี้ ไม่รู้ทำไม
สายหมอกยังอยู่บน ด้านบนอยู่นะ หมาเดินมาตัวหนึ่งตัวที่ตามเรามาหรือเปล่า แก่นมะกรูด ที่ปีนี้ไม่ได้ปลูกดอกไม้นะ เสียใจด้วยเพื่อน เราไม่ได้ซื้ออะไรมากิน และลำห้วยนี้มีชื่อว่าคลองสะเหลานะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงมาทำไม <laughs> จะขับรถข้ามแม่น้ำเหรอ ถ้าขึ้นไปตรงนี้มันจะเป็น ดินร่วนมากเลย ก็คือไม่ควรนะ เดี๋ยวจะตกติดลม น้ำตื้นเขินนะ แต่ว่าแม่น้ำนี่ไหลไปทางนู้นนะ ไม่ได้ไหลลงไปด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ ต้นไม้ห้าพระองค์ ซึ่งในส่วนนั้นเป็นการเดินป่าที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ ข้างบนไม่มีอะไรนะครับ เขาไม่ได้ปลูกดอกไม้ ปกติที่นี่เขาจะปลูกสตรอเบอรี่หรือปลูกดอกไม้เนี่ย ประมาณนี้แหละ Let's go. โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้าน อีมาด แก่นมะกรูด อุทัยธานีนะครับ ก็เป็น ชาวเขาเผ่า กะเหรี่ยงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษาธรรมชาติบนเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เส้นทาง ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ รุกขมรดกของแผ่นดิน ไปดูครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไป Let's go เดินป่า ทางไหนอะ พอเราเดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งเราก็จะเจอ ลำธารนะครับ อ้าว หม้อ ถ้วยจานมาจากไหนเนี่ย ทำไมถึงมีหม้อถ้วยจานอยู่ในนี้ และในลำธารนี่ก็มีปลา อยู่ด้วยนะครับ เหมือนมีคนมา นอนป่าอยู่แถวนี้ เอาตรงนี้เลยเหรอ เอาต้นไม้ใหญ่ มีการ วางของ เซ่นไหว้นะ คือเราต้องเดินไกลแค่ไหน มีต้นกล้วยมากมายนะจ๊ะ ไม่ใช่ป่าสงวน คือไม่รู้เดี๋ยวก็เหมือนมีคนมาตัด ต้นไผ่ มันไกลแค่ไหน ทางสำรวจของเรา ต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยครับ ดูดิ มีต้นปาล์ม อะไรอยู่ติด ต้นไม้ด้วย โอ้ใหญ่จริงๆต้นนี้สูงมาก นี่ก็ต้นใหญ่นะครับ อะไรวะใบไม้ครับ นึกว่าสัตว์ป่า นี่ลำธาร ทางเดินขึ้นไปด้วย แต่เราไม่ไปเดี๋ยวหลง เฮ้เหมือนเราจะถึงแล้วมั้งเนี่ย มีต้นไม้ที่ ใหญ่มากๆแล้วก็ มีผ้าสีเหลืองผูกไว้นะครับ ดูในลำธารดิ ในลำธารมีลูกอ๊อด เต็มไปหมดเลย หอมมาควกไหม ไป ผึ้ง ต้นไม้ห้าพระองค์ พอประมาณไม่ได้ไกลมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปให้ดูว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ อย่างแรกก็คือ ป่าเจ้าเขา ผมมาเผยแพร่ วิดีโอให้คนดูนะ ใหญ่มาก ในต้นไม้ที่อยู่ บริเวณนี้นะครับต้นใหญ่นี้ก็ยังมีต้นไม้เล็กที่ซ้อนอยู่ด้านในอีก แล้วทุกคนดู ต้นนู้นด้วยนะ นู่น ไม้ใหญ่ทางนี้ด้วย เริ่มคิดว่าตรงนี้ก็ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงครับ เต็มจออะครับ ใหญ่จริงๆครับที่นี่ใหญ่มากๆเลย ไม่รู้ว่าต้องใช้คนโอบกี่ คนถึงจะ ล้อมได้ ทั่วทั้งต้นนะ ดูดิ ใหญ่จริง เห็นแล้ว กล้องไม่สามารถจับภาพได้หมดตรงนู้นก็มีต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะ ไม่เห็น โอเคเมื่ออยู่ในป่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสเอ๊ะ ทางออกทางไหนอะ อันนี้แล้วมั้ง ผมจะหลงทางเดินผิดทางเฉยเลยอะ ไป กลับไปที่รถเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตก ทานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยปลาเพียบเลย ปลา สร้อย ไปครับ ผมไม่มีใครยุ่งกับ หมวกกันน็อกเราเนอะ ต้นกล้วยผอมมากเลย ก็มาแล้วผมคงต้องขึ้นข้างบน เอาเหอะ เริ่มหอบแล้ว ทางขึ้นมาชันมากเลย ทุกคนดูดิครับ คือลงไปนี้ เป็น